ว้า
ใช่
ยใครมาดูสิใครมาใครมาเร็ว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 ใครมาลูก ตุ๊กติ๊กมา
เดี๋ยวอย่าโดดนะ
ตุ๊กติ๊กมาลูกตุ๊กติ๊กมาปีใหม่โอ้ยมันเห่าคนแปลกหน้า
ยายสา
อุ้ยคนแปลกหน้าลูกคนแปลกหน้า เอาเขาสวยคือเบื่อตุ๊กติ๊กไว้แถะเอาสวย แม่สวย เอาตุ๊กติ๊กเอามา
ว้าย ยายยหนูได้เลยอ่ะ
ขว ขว
จ้างับ มันสิเจ็บ
เจ็บดิเต็กเต็กมันเล่นเจ็บ
จังสี่แล้ว
มันเล่นเจ็บ นั่นนั่น เข้าครัวเล่นเจ็บมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันต้อนรับเด็กใหม่
เก่งขาดพวกวะนึง
ยาย ยาย เอาเอายาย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  เขาขวาแม่ก็ต่ำเดี๋ยววะ
กางเกงพวกวะนึงวะหันมันสิงับเขาได้เลยนี่
ขาดเลยป่ะ ขาดเลยป่ะ
ขวอย่ามาทำ
อย่าอย่าอย่าให้มันกัดนะตีมันเจ็บ
โอ้ยาย
มันกัดเจ็บมาก
ยายสงสารนะยาย
บัดบัดบัด
อย่างกับอุมันดูอุมันอุมัน
ยายจ๋าเออ
ยายสาคือตุปูถูกวะ
ยายจ๋า
ไปพุ่นน่ะ
เนี่ยคือเก่งขาดเลยวะ
โอ้วิขวขวขว
มันเห็นบ่ควบควบอีหลีวะ
เออ
แม่
เอาไปปล่อยวัดดูยาย
กางเกงตุ๊กติ๊กขาดเลยอ่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
มันก็ตุปุเนาะ เอา
นี่อะไรตุ๊กตุ๊กค่ะ
หักเหรอเว้ย ได้ยินแต่เสียงแปลกหมด
เป็นอะไร
โอ้ขาดจริง
การตกขาดเลย
ขาดจริง ว่าไม่ดีเลย
มันตกใจเฉย
ว่ามันไม่
จักผู้ใดดีใจไปเบิดมึงเกิดมาเคยเห็นเขาไปเดี๋ยวนี้
ๆไหนโอ้ยอีนั่นบ่
แมน
อีครัวบ่
ดีใจปานว่าอีหยัง
เอาเอาไหนดูดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกเป็นไรเลย
แต่ว่าซุ่มนั้น
ซุ่มนั่นข้าวเดียวซุ่มนั่นเห็นดู
ซุ่มนั้นเบื่อเลย
ลูกนั่นบอกว่าเบื่อตุ๊กติ๊กแล้ว
แมน
เบื่อแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาทางนี้ อย่าทำน้อง โอ้ยอย่าทำพี่
โอ้ยมันตุปูกันเนาะ ตัวจริงอะ
นี่ ย่างหนักเลย เอ้าเขากลัวเป็นยังวะ โอ้เขากล้องเป็นยัง
ปล่อยมันลงดูบัดนี้ปล่อยมันลง
ยายซาเซาเฮาละเมื่อกี้เป็นหยังคือเฮาเอา
เป็นจั่งซี้ล่ะ มันสอหลอซื่อล่ะ
เอามันไม่เคยเห็นหน้าตุกติ๊ก
บ่
บ่เกี่ยวแต่บาดยางลงมาดึกๆดื่นๆก็เห่า
บ่
โอ้มันดีใจ
เขาไม่เขาทำหน้าที่
ตุ๊กติ๊กกลับมาบ้านปีใหม่ดีใจเหรอลูก
ดีใจหยังเอ้า
ดีใจอะไรยังไม่เคยเจอกัน
ไม่เคยเห็น
อ๋อดีใจเพิ่งเคยเจอ ด้วยไหล
บางเหนียวว่าสนเลยบอกว่าเหนียวจะโดดจะโดดมันก็บ่สนใจเลยจริงๆ
มันกัดกันมั้งอัน
เอาเหรอ
อืมมันทะเลาะกัน
ไปงั้นน่ะ
เข้าไป
โอเค
เข้าไป
อุ้ย
ไปแม่สวัสดีปีใหม่กันแม่สองคน
ยา
เอ
ย
อ <laughs>
เอามีเงินมาฝากบ่นี่ปีใหม่
งง
สิมาขอค่ารถเหรอเนาะ
อุ้ย
สิมามีเงินอีหยังยายไม่ขายรถมาเด็กไปนี่เหรอค่ารถหน่อย
ขอตังกัน
จะเท่าไหร่คะคุณหลานจะเอาเท่าไหร่
ขอค่ารถในจะเจ็ดร้อย
โอเค
ปวดแล้ว
จัดไปเลย
กำไรทัดได้อยู่
เพราะว่าประแดกเขากับปกขายมาได้
เอาบ่ไอชื่อว่าจังสันมึงอีขวะ
เขาไปไหนเขาแบ่งเขาขวด
สิคุ้มงับเฮาได้เดี๋ยวนี้
ไง
เออ